สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซลลแพทที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์นวนครอีกครั้งนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันระหว่าง Toyota Fortuner Leader กับตัว Legender นะครับ เมื่อซื้อหรือมือ2นะครับ ประหยัดกว่าไป 3-4 แสนนะครับ จะคุ้มค่าไหมจะน่าซื้อไหม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ข้อที่ 1 รถเพียง 1-2 ปี ออกห้างป้ายแดงราคา1.7 ล้านถึงล้าน8แต่มาซื้อที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์ของเราประหยัดไปมากกว่า 3-4 แสนครับ ข้อที่ 2 รถของเราเพิ่งใช้ไปแค่ปี 2 ปี ใช้งานง่ายประหยัดน้ำมัน คุ้มค่าสุดๆ เมื่อเทียบกับคุณภาพ และข้อที่ 3 ออกได้ทุกสาขาอาชีพ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ไม่ต้องมีคนค้ำออกคนเดียวได้เลยที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์ของเรา สุดท้ายนะครับของเรานะครับมีรถให้เลือกมากกว่า 200 คัน และที่สำคัญเรามีรถให้ทดลองขับ ถูกใจพร้อมยื่นเอกสารได้เลย และมี warranty รถพรีเมียม มี warranty หลังการขายแน่นอน ลูกค้าสบายใจได้เมื่อซื้อรถที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์ของเรา ไม่ว่าจะเป็น SUV PPV เรามีพร้อมคอยให้บริการครับ